สวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีอีกครั้งค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่างอรัญกันค่ะ ปิดพัดลมให้ช่างอรัญก่อน
อืม
ปิดพัดลม
เอา
คอนเทนต์ค่ะ
อ๋อเหรอ
ช่างอรัญไม่สบายเหรอคะต้องใช้น้ำเกลือเติมน้ำเกลือด้วยเนี่ย ทำอะไรคะเนี่ย
เติมน้ำเกลือ นี่แหละครับ กว่าจะได้แต่ละเล่ม
อ๋อ
กว่าจะขัดไอเงากระจกได้แต่ละเล่มนะครับเนี่ย
เรียงเบอร์ไปใช่ไหมคะ
โอ้ยนี่เพิ่งได้2 เบอร์เอง <laughs> จนเบลอละจนเบลอละ
เรียงเบอร์จนเบอร์ใช่ไหม ดิฉันก็ว่าไม่สบายหรือไงต้องใส่ถึงเกือบต้องใส่น้ำเกลือ
นี่ครับ
แท้เป็นวิธีการหยดน้ำ
ครับเดี๋ยวน้ำขัด
ทำไมไม่เอานั่นน่ะที่เขาให้น้ำไก่อะ เลี้ยงไก่อะ ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
เลี้ยงไก่เลี้ยงแมวอะ
ไม่ได้
มันไม่หยดตามอัตโนมัติเหรอ
ไม่ก็หยดอย่างนี้ดีกว่า มันหยดไม่เยอะ
ค่ะมีอะไรขายไหมคะวันนี้
มีครับมี
เนื่องจากว่าเราไม่ได้คอนเทนต์มาเกือบครึ่งเดือนนะ
ก็คืออะไรนะ ทำงานสั่งไป
ขอบพระคุณท่าน
ขอบพระคุณลูกค้า
ลูกค้าใจดีท่าน
ดีนะครับ
FC ผู้น่ารักที่ให้การสนับสนุนอุ้มชูช่างอรัญอินเย็นมาโดยตลอดนะคะเปิดไฟตรงนี้ได้ไหมคะมันไม่เห็นนะเนี่ย
ก็ ทำงานสั่ง เพิ่งหมด เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นละนิดๆหน่อยๆได้แค่นี้
เห็นได้แค่นี้แหละเพราะว่าอากาศอะ
อากาศมันมืด
มืดจะฝนจะตกละรีบๆคอนเทนต์เลยรีบๆคอนเทนต์เลย
จะตกมีพายุเข้านะ
เอาเหรอ
ครับ
น้ำจะท่วมอีกไหมเนี่ย
ก็ว่ายังว่าอยู่เนี่ยครับ
ถอดเสื้อก่อนไหมอบอ้าว
ถอดเสื้อเหรอ
ค่ะ
เอาผ้ากันเปื้อนเก็บไหม ถอดเสื้อนะ
ถ้า โอ้โหไม่ต้องโชว์พุงหรอกไม่ใช่มีซิกแพค มามีอะไรนำเหนือบ้างเดี๋ยวกันดิฉันขอถ่ายภาพนิ่งก็ได้งั้นนะ
นะครับ เอาถ่ายภาพนิ่งก่อน
ถ่ายภาพนิ่งไว้เพื่อจะได้แคปหน้าจอมาได้ งานบนโต๊ะนี่มีซองให้ทุกเล่มนะคะใช่ไหมคะ
ครับเป็นซองไข่เด็กทุกเล่ม
เผื่อสนใจแค่ เล่มไหนนะคะแคปมาเลยมาเชิญรันบรรยายค่ะ
แคปหน้าจอ มาครับวันนี้
กระดาษตัดไหม
ฮะกระดาษเหรอ
เพราะว่าเผื่อช่างรันเขินไงแบบว่า
วันนี้
คุยไปด้วยตัดไปด้วยอะไรเงี้ย
ไม่ต้องคุยเรื่องราคาไม่ต้องต่อผมลดไปเลยวันนี้ห้ามต่อเลยพิเศษให้ โอเคไหมแม่ค้าห้าม
น้ องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับกระส่ายไม่ได้ต่อ
นะสำหรับเล่มนี้นะครับ ซึ่งว่าที่ว่าไม่ได้ทำมานานห่างหายไปนาน
อันนี้ ทำตามคำเรียกร้อง
ห่างหายไปนานว่าเอ๊ะเล็กๆหายไปไหนเนี่ยครับมาแล้วนะครับเล็กๆนะครับ
ค่ะ อยากได้นะ ค่ะ
ใบยาว 3.5 นิ้วนะครับใบกว้าง1 นิ้ว 1.2 1.1 1.1 นิ้ว ด้ามลืมไปแล้ว
นี่
ฮะ
มีดเล็กก็จีบปากจีบคอพูดด้วยเหรอ
จ้า
แบบว่ามันเล็กใช่ไหมก็ต้องจีบปากจีบคอพูดด้วยใช่ไหม
ครับ ด้าม4 นิ้ว
ตายละ
สันหนา 3.8 มิลนะฮะเล่มนี้
ฮะ
3.8 มิล
ค่ะเหล็กอะไรคะเนี่ย
N695
ค่ะ
นะครับ ผมให้ราคาเดิมนะครับของ
เท่าไหร่จ๊ะ
3-4 เดือน 5 เดือนที่แล้ว
อืม
ยังให้ราคาเดิมอยู่
จ้ะ
1,450 บาท
ค่ะ
รวมส่งนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ 1,450 บาทรวมส่ง
พูดซะอะไรนะราคา3-4 เดือนที่ฉันก็เห็นราคา3-4 ปีก็ราคานี้ละค่ะ
<laughs> แหมเราก็ว่าเอาล่าสุดว่า
อ๋อเหรออ๋อไม่อยาก
1,450 บาทรวมส่งนะครับ
ก็ไม่เห็นขึ้นเลย
มีเล่มเดียวนะ
ค่ะ
มีเล่มเดียวพร้อมซองพร้อมซอง นี่นะครับพร้อมซอง
คมเหมือนเดิมนะคะ
คมหาย
หายไปเลย
หายห่วง
ค่ะ
นะครับ
เล่มที่หนึ่งเล่มที่สองค่ะ
ต่อไปเล่มที่สอง
เอาเล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่นะใช่ไหม
เล็กกลางใหญ่
ถูกต้องไหมเนี่ย
ชนิดเดียวกันนะครับเหล็ก N695
ค่ะ
เหล็ก N695 นะครับ ใบมีด เล่มนี้ใบมีดยาวอยู่7นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้วนะครับ ด้าม ยาวอยู่ที่ 5.5 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 4 มิล เล่มนี้เสนอไปเลยครับ 2,250 แล้วกัน
อืม ค่ะ
2,250 นะครับ แร่ป่าซอยหาย
หายไปไหนอ่ะ
นี่นะครับ
2,250นะคะ
2,250 บาท
ค่ะ
รวมส่งครับ
เล่มที่สองนะคะ พร้อมซองเหมือนกัน
พร้อมซองครับ
ค่ะ และเล่มที่สามต่อเลยค่ะ
นี่นะครับพร้อมซอง
จ้ะ
มาเล่มที่สาม
ให้ไวให้ไวเพราะฝนจะลงแล้ว
เล่มที่สามถามหากันมากมาย
โอ้ถามหากันมากมายนึกว่าจะทำสักโหลหนึ่ง
มาแล้ว ว่ามันทำได้แค่เล่มเดียว
<laughs>
<laughs> เล่มเดียวก็เหนื่อยแล้ว
อ่ะ
ถามหากันมากเลย
อ่ะ ค่ะ
ไม่รู้ละใครเห็นก่อนทันก่อนก็ได้ก่อนนะครับมีเล่มเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหล็ก N6 วัสดุเหล็ก N695 นะครับ ใบมีดยาว
อืมค่ะ
5.9 ตามสเปคเก่าเลยเนาะเดิมเลยนะ
ใช่
5.9 นิ้วใบกว้าง 1.8 นิ้ว
หกก็ไม่หกเนาะ
ไม่เอาเลขมงคล
อ๋อท้ายเก้านะคะ
ด้ามยาว 5.5 นะครับ
ค่ะ
แต่เล่มนี้สันจะหนาหน่อย 5 มิล
ค่ะ
ครับสันหนา 5 มิล นะครับดูนะดูความพิเศษของกาด
เนี่ยจะทักเนี่ยอะไรไปเข้าฝันคะเนี่ย
พอ
เหมือนของเมืองนอกเลยอะ
ดีว่างนิดนึงก็เลยเอาแทงดูหน่อยก็แต่งให้ดูสวยๆ
เออสวยมาก
ดูข้างหลัง
นี่ดูนะคะ
สัน
ดิฉันซูมให้นะคะ
นะฮะ นี่ครับ
ค่ะ
ก็แต่งให้มันดูสวยๆ
สวยมากสวยมากท่านไหนนะคะรีบจับจองแล้วก็เขาก็สวย
มีเล่มเดียวนะฮะ เขาสวยนะครับ
โอ้สวยมาก
เขานี้บอกว่าเลยแล้วเป็นเขาที่ว่า
นี่ดีสิดู
เก่าเก็บ
สวยมากๆสวยมาก
แข็งเก่าเก็บไม่มีแห้งไม่มีหด
ๆค่ะ
ไม่ใช่เขาใหม่นะครับเนี่ยเขาเก่าเก็บด้วย
แล้วก็เนียนเหมือนงาช้างเลยเนาะ
เนียนกิ๊บไม่มีบาดมือไม่มีบาดมือ
เหมือนงาช้างเลยมันเหมือนไม่เหมือนเขากวางเลยอ่ะ
นี่ ความคมจากค่ายนี้ไม่ต้องห่วงครับ
จ้ะ
หายหมด
หายไปหมด ค่ะ
พร้อมซองนะครับผม
2,950 นะคะ
2,950 บาท
มีเล่มเดียว
รวมส่งมีเล่มเดียวเช่นเดียวกัน
โม้มาทั้งหมดก็มีเล่มเดียวค่ะ
โอ้ทันทั้งหมดเนี่ยเล่มเดียว
มาสุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายก็
มีหนึ่งเล่มเหมือนกัน
ยังมีอีกหนึ่งเล่มเหมือนกันครับ
ค่ะ
เป็นเหล็กแหนบ10ล้อ
รถพ่วงฮะ
อันนี้10ล้อครับพอดีพ่วงเขา ไม่มีของส่งก็เลยเอามาแค่10ล้อ
อ๋อ
<laughs> ของส่งไม่เยอะ
อืม
<laughs> เอาว่ากันไป
อ่ะ
ใบยาว11นิ้ว
ค่ะ
นะครับใบยาว11นิ้วใบกว้าง2นิ้ว
ค่ะ
สันหนา5 6มิล ด้ามยาว6นิ้ว นะครับพร้อมซอง
ค่ะ
1,650 บาท
รวมส่ง
รวมส่งครับ
ค่ะ โอเคหมดละมีสี่เล่มนะคะ
โอเคทั้งหมดมี4 เล่มนะครับ
ค่ะ จากหายไปประมาณครึ่งเดือนนะคะ
หายไปครึ่งเดือนเพราะว่าทำงานสั่งไว้เยอะอันนี้โอ้โหได้4เล่มนี่ก็โอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน
ค่ะ เดี๋ยว โอ้ยโมเช่นเคยค่ะก่อนจะจากกัน
ก็อย่าลืมนะครับกด
อย่าลืมกดเลยนะคะ
ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ค่ะ
แล้ว
กดโทรมาค่ะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะครับโทรมาก่อนนะครับโทรมาก่อน
ขอบพระคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ